เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านตอนประเพณีลากปราสาท สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านวันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับประเพณีลากปราสาทมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ประเพณีลากปราสาทเป็นประเพณีอันสืบเนื่องมาจากการทำบุญในงานประชุมเพลิงศพพระเถระผู้เจริญพรรษาและผู้ที่เคยบำเพ็ญคุณประโยชน์แก่สังคมมามาก ตามธรรมเนียมของชาวล้านนาแล้วเมื่อพระเถระมรณภาพลงคณะศิษยานุศิษย์และศรัทธาประชาชนจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ประมาณเจ็ดคืนจากนั้นจะปิดศพรักษาไว้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาข้ามเดือนข้ามปีค่ะทางนี้ก็เพื่อใช้เวลาในการตระเตรียมงานถึงโอกาสอันควรซึ่งในช่วงฤดูแล้งผู้คนจะเว้นว่างจากกิจทางการเกษตรจึงจะจัดงานประชุมเพลิงค่ะในช่วงเวลาที่ปิดศพจะมีการจัดสร้างเมรุขนาดใหญ่ในรูปแบบของปราสาทที่ประณีตวิจิตรและงดงามบนนกหัสดีลิงที่เรียกสั้นๆว่านกหัด ซึ่งนกหัดนี้จะมีรูปร่างเป็นนกในวรรณคดีมีขนาดใหญ่มีหัวเป็นรูปช้างวางไว้บนตะเข้ที่ทำด้วยท่อนไม้ขนาดใหญ่ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดจะเชิญศพลงไปนอนไม้หมายถึงการเชิญศพลงบรรจุในปราสาทแล้วจัดให้มีการทำบุญครั้งใหญ่ ในงานจะมีมหรสพอย่างเอิกเกริกประมาณเจ็ดคืนจากนั้นปราสาทศพจะถูกชักลากด้วยคลื่นมหาชนไปยังฌาปนสถานชั่วคราวในที่ทุ่งโล่งหรือที่ใดที่หนึ่งที่เห็นว่าเหมาะสม ระหว่างทางที่ชักลากศพจะมีพิธีหงบานาวหมายถึงการโปรยทานโดยการนำเหรียญเงินขนาดต่างๆยัดใส่ไว้ในผลมะนาวแล้วโปรยให้แก่ผู้คนซึ่งจะแย่งกันเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุง เมื่อเคลื่อนศพไปถึงฌาปนสถานแล้วจะมีการนำศพขึ้นสู่เชิงตะกอน บริเวณที่วางปราสาทด้านล่างจะปูจีวรไว้ส่วนด้านบนจะขึงจีวรไว้บนเสาไม้ไผ่จำนวนสี่เล่ม จากนั้นจะเป็นพิธีการทางศาสนาก่อนทำการฌาปนกิจด้วยการยิงบั้งไฟสู่ปราสาทให้ไฟลุกไหม้อย่างสมฐานะ และหลังจากไฟมอดดับแล้วคนทั้งหลายจะกรูกันเข้าไปยื้อแย่งเศษจีวรด้วยเชื่อกันว่าจะเป็นวัตถุมงคลค่ะ ในด้านความเชื่อเรื่องของนกหัสดีลิงและการขึงจีวรนั้นทางชาวล้านนาได้แนวคิดเรื่องนกหัสดีลิงมาจากคัมภีร์เตภูมิกถาหรือไตรภูมิซึ่งกล่าวเอาไว้ว่าผู้ที่มีบุญในอุตรกุรุทวีปหากสิ้นชีวิตลงจะมีนกประเภทนี้มาคาบศพไปทิ้งที่อื่นโดยไม่ต้องมีการจัดงานศพ ส่วนเรื่องของจีวรกล่าวกันว่าไฟที่ไหม้ศพพระเถระนั้นด้านบนจะร้อนแรงไปถึงสวงสวรรค์ด้านล่างจะร้อนไปถึงบาดาลนาคพิภพดังนั้นจึงต้องเอาจีวรกั้นไว้เพื่อผ่อนให้แรงไฟไม่อ่อนลง อย่างไรก็ตามค่ะกิจกรรมที่ร่วมใจกันจัดจนกลายเป็นประเพณีอาจมีบางอย่างที่ปฏิบัติตามคติทางพุทธศาสนาและบางอย่างก็อาจจะมาจากความเชื่อของท้องถิ่นเจือปนกันไปแต่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมอันงดงามด้านความกตัญญูกตเวทีสามัคคีธรรมอันเป็นแรงผลักดันให้งานยิ่งใหญ่สำเร็จลุล่วงและผดุงสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกค่ะ